สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ บริเวณด้านหน้านี่คือห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นวันแรกที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเปิดอย่างเป็นทางการหลังจากปิดปรับปรุงมาระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างหลังจากปรับปรุงมาแล้วนะฮะ ข้างหน้าก็ดูสวยงามเนี่ยโอโถง ดูสวย แล้วก็ นั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีบางยี่ขัน แล้วก็นั่งรถกระป๋อแปดบาทนะครับ จากสถานีรถไฟฟ้ามาที่หน้าห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเลยนะฮะ สามารถแบบนั่งรถมาได้ง่ายๆเลย อันนี้เดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศอุ้ยตรงนี้เขาทำดีเนาะ นี่ไง อ๋อ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่เปิด ตอนนี้กำลัง อันนี้น่าจะทาสีอยู่ โอ้ โอ้มีคนมาถ่ายรูปแล้วอุ้ยนี่เขาทำใหม่สวยอยู่นะ นี่ไง เออเป็น feel นี้ อ๋อ แบบว่า เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเป็นสีใช้สีแบบนี้เนาะ นี่ สวยดีมีมีตราเซ็นทรัลอยู่ข้างบน อ่า ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราแบบลองเดินเข้าไปดูกันดีกว่าว่าแบบเป็นยังไงบ้างตอนนี้คนมาถ่ายรูปกัน เออเขาถ่ายรูปสี นี่คือบรรยากาศนะ อันนี้ด้านข้าง นี่ ก็จะมีแบบ feel ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านใน ซึ่งเข้าไปด้านใน อ๋อ ถ้าขึ้นชั้นบนต้องไปฝั่งทางซ้ายมือ แต่ว่าเดี๋ยวเราลงข้างล่างก่อนดีกว่าเนาะ ไปดูตั้งแต่ข้างล่างมาเลย หลังจากที่ลงมาด้านล่างนะครับ เนี่ยฝั่งทางซ้ายมือ โอ้จู
เอาละค่ะนะคะสำหรับตอนนี้ก็แนะนำกันเรื่อยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยว
อ๋อนี่ไง เยอะแยะเลย
ในช่วงหน้านะคะทางฝั่งทางด้านการจัดงานนะคะในโซนต่างๆค่ะของศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ
บาร์บีคิวพลาซ่า
นะคะเปิดโฉมใหม่นะคะของเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
โฉมใหม่โฉมใหม่
เราก็จะมีการจัดงานอย่างเป็นทางการกันด้วยแล้วก็จะมีงานอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะในแต่ละโซน
อุ้ยอันนี้เป็นแบบ ร้านติ่มซำ
ของค่ะ
ร้านดิมซำ
ด้วยนะคะ
เฮ้ยมีร้านของกินมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ นี่ไงเห็นนะ เออเป๊ะเป๊ะอยู่นะ นี่ อันนี้คือเติมได้ไม่อั้นฟรีเติมได้ไม่อั้นเยี่ยหนอน นี่ บรรยากาศ อุ้ยมีแบบว่ามัดชงมัดฉะอะไรเงี้ยนะเออเขาก็จะมาออกบูธกัน อันนี้สุกิชิ อะไรบอกอุ้ยเป็นงานมัทฉะหรือเปล่า อ่าอันนี้เป็นแบบว่ามานั่งพักผ่อนเอ้ยเดี๋ยวแบบเดินถ่ายคลิป เสร็จเรียบร้อยก็มาเดิน <laughs> มานั่งพักผ่อนได้นะ นี่เป็นงานมัทฉะแน่เลยอ่ะ เนี่ยกาแฟกาแฟ เดี๋ยวเราค่อยมากิน แหลมเจริญซีแหลมเจริญซีฟู้ดนะครับ วันนี้อาจจะแบบอืม <laughs> มีอาการเป็นหวัดนิดหน่อยนะฮะทุกคน ก็คือเมื่อวานเอ่อเมื่อเมื่อวานที่บอกว่าเสียงไม่ค่อยดีใช่ป่ะตอนกลางคืนไปก็คือเป็นไข้แล้วก็หายแล้ว ตอนนี้ก็เป็นหวัดนิดหน่อย มีความเป็นหวัดนิดหน่อยเสียงมันก็จะแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าแบบไม่มีไข้ไม่มีอะไรละหายแล้ว มันแพ้อากาศแหละ นี่ โซเวนเซน เค เอฟ ซี ด้านนู้นเป็น เอ็ม เค นะครับหมดแล้วข้างในก็เป็นธนาคาร อันนี้เขาเป็นอะไรอะทำไมแบบอุ้ยเขาจัดงานแบบ เหมือนมันมีเป็นบูธอะไรสักอย่างหนึ่งอะตรงเนี้ย อ๋อบูธขายสินค้า อ๋อร้านน้ำเหรอ อ๋อ อ๋อด้านในก็จะเป็น Power Buy นะฮะ Power Buy ทางนี้ เดี๋ยวเราลองเดินจริงๆอ่ะข้างในก็อาจจะไม่ได้แบบ เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะเพราะว่าโซนนี้ก็เปิดมาแบบระยะหนึ่งละบางส่วนน่ะ มันก็จะมีโซนหน้าๆที่แบบว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนพอสมควร นี่ ร้านค้า เดี๋ยวเราเดินดูด้านนี้ คือใครเป็นสาวกร้านไหนก็ดูไว้นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเดินเดินเล่นไปเรื่อยๆเดินดูบรรยากาศนะครับ ยากินิกุ ว้าวหุ้ยนี่ด้านนี้ก็มีขนม ของกิน กรอบกรอบ ร้านข้าว นี่อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรืออารีอยู่ทางขวามือ เตี๋ยวเรืออารีเข้าซอยนี้ดีกว่า อันนี้หมูกรอบกรอบหมู หมูชั้น ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้ก็จะเป็นแบบโซนท็อปไง ก็จะมีร้านขายของกินเป็นโซนแบบอาหารอะไรเงี้ยนะ อันนี้มอสเบอร์เกอร์นะครับ The Pizza Company นะครับ อุ้ยจะบอกว่า เขาก็จะมีบางร้านที่ยังไม่ไม่ได้เปิดทันทีนะแต่ว่าเขาก็ทำใหม่แบบดีนะ มันก็เป็นโซนอะไรแบบเดิน เหมือนหาร้านสะดวกอะ่ะ อันนี้คือเป็น feel บรรยากาศร้านค้านะฮะ ราเมน เนี่ยทุกคนปังสยาม อุ้ยร้านค้าเยอะเหมือนกันเนาะ นี่เราวนเราวนกลับมาทางเดิมอันเนี้ยเหมือนโซนตรงเนี้ยเขาเปิดไปแบบระยะหนึ่งแล้วอะ มันจะมีบางโซนที่แบบเพิ่งเปิดวันนี้กับแบบ แต่ว่าหลายๆโซนก็เปิดมาระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเนาะ มันเริ่มทยอยทยอยไงไม่ได้แบบว่า เปิดพร้อมกันทงคัตสึวาโกยังไม่เปิด นี่ โอ้ นี่ไงที่แบบว่าเราไปเจอตามงานอีเวนต์บ่อยๆอ่ะเขาชอบไปออกงานอีเวนต์น่ะ ไปทางนี้ อันนี้คือทางที่เรามาแมคโดนัลด์อยู่ตรงนู้น มีแบบ เดลิควีน วากิว วิร้านกาแฟ พนักงานเยอะมากครับโอ้โห เหมือนแต่งเป็น feel เด็กช่างเลยทีเดียว <laughs> feel เด็กช่างเลยทีเดียว นี่ ค่ะ คือกาแฟไม่ค่อยหิวเนี่ยพนักงานหน้าตาดี ก็เลยอยากไปกินกาแฟ <laughs> พนักงานพนักงานชงหน้าตาดีกันเต็มเลยนะมีแต่แบบเด็กน้อย เด็กน้อยน่ารัก กาแฟไม่อยากกินแต่ก็ต้องกินอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ไงคนนี้ อ๋ออันนี้คือพนักงานพักทานอาหาร ร้านท็อปนะฮะอุ้ยอันนี้เขาเปิดใหม่นะเนี่ย เป็นแบบไอศครีม มีไอศครีม เปิดใหม่เปิดใหม่ อุ้ยร้านใหม่เยอะเหมือนกันเนาะ เนี่ย ดูดิ นี่อันนี้เป็นป๊อปคอร์น อุ้ยรถสวยมาก อุ้ย แต่ว่าเอาไปขับบ้านเราไม่ได้นะพังหมดสเกิร์ตสกัดเนี่ย สเกิร์ตสกัดสกตเนี่ย <laughs> พังหมดถ้าเอาไปขับอะตกหลุม ไว้ด้านนู้น ซูชิโร่ นี่ เอส เอ็น พี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย <laughs> เออ Tops Food Hall นะฮะ เฮ้ อันนี้คือเป็นท็อป วิ มอลโตไอศครีมเหมือนกันนะ เห็นไหมแบบร้านค้าอันนี้คือมันเป็นแบบ food hall ของท็อปด้วยเนาะ ก็จะรวมๆร้านค้าร้านของกินอะไรเนี่ย น้ำเต้าหู้ปูป่า ลูกกอล์อุ้ย Coffee Roaster อุ้ยอันนี้ก็น่ากิน ร้อยเก้าสิบบาท หนุนด้านในก็มีแบบร้าน ของกินเป็นสไตล์อของ Tops Food Hall เนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนดีกว่าอันนี้คือเราเดินมาชั้นหนึ่งนะฮะชั้นหนึ่งแล้วก็เดินวนๆแบบรอบๆประมาณนี้แหละอ่ะเดี๋ยวขึ้นชั้นบนกัน อ่าทุกคนตอนนี้ก็ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นถัดไป